สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์แล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้ก็ อยู่ใน greenhouse จ้ะเพราะว่า ออกไปเฮ็ดงานข้างนอกแล้วฝนมันแบบมันลิ่นๆแหมจ้ะแม่ทิพย์ก็เลยเข้ามาใน greenhouse คือเก่า เพราะว่าปกติแม่ทิพย์ก็ อยู่ในนี่มันก็อยู่ได้อยู่จ้ะแต่ว่ามันฮ้อนฮ้อนจ้ะเพื่อนๆฮ้อนอีหลีอีหลอ นี่ขนาดฝนลิ่นเด้จ้ะ ก็ยังฮ้อนอยู่จ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ก็เลย เปลี่ยนแนวเฮ็ดจ้ะเพื่อนๆตอนแรกก็ไปเก็บหญ้าอยู่ข้างนอกจ้ะหญ้าที่แบบว่า ปรับหน้าดินขึ้นแม่จ้ะเก็บหญ้าเก็บหินออกแม่จ้ะ บัดทีนี้มันฝนลิ่นก็เลยเข้ามาเฮ็ดในนี่ในนี่เฮ็ดหยังบัดติถอนหญ้าจ้ะเพื่อนๆถอนหญ้าต้นบักพริกเพราะว่า ไอ้ หญ้ามันกำลังเริ่มแบบว่ามีแบบว่าเป็น กำลังเริ่มขึ้นแม่จ้ะแล้วก็ไอ้ ใส่ปุ๋ยน้ำสิใส่ปุ๋ยน้ำนะจ้ะ ตัวใดมันลงก่อนแม่ทิพย์ก็สิใส่เอาปุ๋ยขี้ม้ามาใส่แม่จ้ะเพื่อนๆ ตัวใดมันลงหลังก็สิบ่ทันได้ใส่ใส่ตัวก่อนก่อนจังซี่นะจ้ะ ก็ถอนหญ้าออกก่อนจ้ะเพราะว่าหญ้านี่ ต้นไอ้นั่นนะจ้ะ ต้นไอ้เบี้ยผักลืมผัวเขาบ่ตายเด้จ้ะถึงถอนออกแต่ว่า ถ้าบ่เอาไปไว้หม้องอื่นเขาก็ขึ้นใหม่คือเก่าแม่จ้ะต้องถอนแล้วใส่ถุงไป ถิ่มหม้องอื่นแม่จ้ะถ้าถิ่มอยู่ในแปลงนี่ก็คือขึ้นอยู่คือเก่าจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า เขาสิบ่ตายเลยจ้ะคล้ายๆแบบรากเขา มันก็สิยังลงไปใหม่ถึงถอนขึ้นมันก็สิยังลงไปใหม่สิแม่จ้ะ วันนี้ก็ถอนหญ้าก่อนจ้ะเพื่อนๆถอนหญ้าแล้วก็สิมาใส่ แม่ทิพย์แบบว่า แม่ทิพย์ลงก่อนหมู่เลยจ้ะเพื่อนๆลงแบบว่าเอา ลงใส่ในนี่นะจ้ะนี่จังเสีย เขาบ่ตายเด้จ้ะถึงถอนออกเขาก็บ่ตายต้อง ถ้าถอนออกก็ต้องแบบว่า เอาใส่ถุงไปถิ่มหม้องอื่น ถ้าถิ่มไว้หม้องนี้เขาก็ขึ้นคือเก่าจ้ะ ดินกบเขาแน่เขาก็ขึ้นแล้วแม่จ้ะจังเสียแม่นหมดเด้อจ้ะนี่ ต้น นี่เขาขึ้นใหม่นี่สิคันถอนถิ่มออกแล้วก็ถิ่มลงนี่ก็เขาก็ขึ้นใหม่อยู่จั่งซี้จ้ะเพื่อนๆ เขาบ่ตายต้องถอนแล้วแบบว่า เอาไปไว้หม้องอื่นถิ่มหม้องอื่นถิ่มหม้องอันนี้ ถ้าถิ่มไว้นี่เขาก็ขึ้นอยู่จั่งซี้จ้ะขึ้นคือเก่า เนี่ยต้นมะเขือเทศแม่ทิพย์กำลังสิเขียวจ้ะเพราะว่าแม่ทิพย์เพิ่งใส่ฝุ่นไป จังซี้ แม่ทิพย์เพิ่งใส่ไอ้ ปุ๋ยขี้ม้าไปจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ต้องถอนออกแม่จ้ะ นี่จะปุ๋ยขี้ม้าก็เอาเข้ามาพร้อมเรียบร้อย แม่ทิพย์ก็สิใส่ลงไปเลยแม่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่าอันพวกนี้แบบว่า มันก็คือสิอยู่ได้ ไอ้แม่ทิพย์เอาลงแปลงได้โดนเติบแล้วแม่จ้ะก็สิใส่ปุ๋ยลงไปแน่ ปุ๋ยก็สิใส่ซะๆไปเลยแหละจ้ะเพราะว่าอัน มัน อันนี้อยู่ มันหลายอยู่แม่จ้ะเบี้ยพริกเต็มไปหมดเลยจ้ะนี่แม่นหมดเลยเด้อจ้ะนี่เขียวๆนี่แม่นหมดเลยนี่ ขึ้นนี่ เบี้ยพริกเบี้ยบักเขือพร้อมจ้ะ บักเขือแม่ทิพย์ก็ใส่ลงไปนำกันนี่จ้ะ ก็ ฟังทางผุ่นมันที่บ่พอเนาะจ้ะเนาะ แม่ทิพย์ก็เอามาแซมทางที่คือกันจังซี้ แม่ทิพย์ก็สิใส่ลงไปเลยจ้ะ หินหลายหลายอยู่นี่นะ หินจ้ะหินใหญ่นี่ จ้ะก็สิใส่ลงไป ใส่ปุ๋ยจ้ะมื้อนี้เพราะว่าออกข้างนอกบ่ได้แม่จ้ะเพื่อนๆมันก็มีแนวเฮ็ดอยู่จ้ะอยู่ข้างนอกอะแต่ว่ารู้สึกว่ามัน พยากรณ์อากาศว่าฝนมันจะมีฝนมื้อนี้นะ ก็เลย เข้ามาเฮ็ดข้างในจ้ะ สิจ้ะก็สิใส่ไป ต้องมึงไปนำแม่จักรยานเขาขึ้นเพีย เนี่ย เพื่อนๆตอนแรกก็ขุดหลุมดีๆได้จ้ะ ตอนแรกช่วงข้างหน้าจ้ะขุดหลุมดีๆเฮ็ดแบบว่าเว้นช่วงดีนะจ้ะ บัดที่นี่พอหลังๆมา แบบว่า ก้าพริกก้ามะเขือมันหลายเนาะจ้ะเนาะ ก็เริ่มแบบที่เข้าที่เข้าแม่จ้ะเพื่อนๆแบบว่าความเสียดายมีเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปเห็นหมดจังซี่นะจ้ะ แบบตัวใดสิขึ้นก็ขึ้นตัวใดบ่ขึ้นก็ตายจังซี่นะ แม่ทิพย์คิดว่าแม่ทิพย์ก็เสียบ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 ลงไปเลยแม่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่านี่สิได้ไปเอา ฝุ่นมันหมดพอดีก็สิได้ออกไปเอามาใส่ใหม่ใส่ต่อจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า มันได้หน่อยเดียวเองบัดนี้เพราะว่ามันสิได้เหลืออยู่พุ่นนะจ๊ะเหลือพุ่น แม่นหมดเลยจ้ะ ฝั่งทางนี้เป็นบักพริก นะขึ้นซ้ำนี่ มันแบบว่ามันเอาลงก่อนบักเขือนะจ๊ะเขาก็รากเขาก็ติดแล้วล่ะจ้ะ แม่ทิพย์ก็เลยเอาฝุ่นมาใส่ บัดนี้ก็ ให้มันรอไปอีกจักหน่อยหนึ่งก่อนล่ะแม่ทิพย์จังสิ เฮ็ดแนวอื่นแม่จ้ะแบบว่า เด็ดใบเด็ดหยังเขาออกสินะให้เขาขึ้นสูงกว่านี้ก่อนแน่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ทิพย์ออกไปเอา ปุ๋ยมาใส่อีกก่อนจ้ะ นี่จ้าเพื่อนๆเป็นอันบ่เรียบร้อยจ้ะแม่ทิพย์ใส่แล้วเรียบร้อย ปุ๋ยขี้ม้าจ้ะ ใส่พริกมื้อนี้ใส่พริกจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าก็มีแบบว่ามีบักเขือ แซมนิดๆหน่อยๆจ้ะเพราะว่าฝั่งทางนี้จะปลูก พริกจ้ะเพื่อนๆ มือใหม่จังสิไปใส่ฝั่งทางบักเขือจ้ะ พริกแม่ทิพย์มีอยู่ซ้ำนี่เองจ้ะเพื่อนๆซ้ำที่แม่ทิพย์ลงในแปลงนี่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่า ปีกายแม่ทิพย์ใส่ในถุงเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าปีนี้แม่ทิพย์เอาลงกับแปลงแล้วก็ ปีกายพริกหลายแม่จ้ะแม่ทิพย์ก็ได้เอาออกไปไว้ข้างนอกนำจ้ะ แต่ไว้ข้างนอกก็บ่ได้กินหยังดอกจ้ะเพราะว่ามันหนาวมาก่อนแม่จ้ะเพื่อนๆมันก็เลยบ่ได้กินบ่เป็นกำลังเริ่มเป็นดอกแม่จ้ะ เพราะว่ามันหนาวมาก่อนมันก็เลยบ่ได้กิน ไอ้ม้วนมะเขือเทศแม่ทิพย์ก็ใส่ตั้งแต่ อาจจะได้อาทิตย์กว่าๆแหละจ้ะ กำลังขึ้นจ้ะเพื่อนๆกำลังเปลี่ยนสีมะเขือเทศแม่ทิพย์ กำลังเปลี่ยนสีมะเขือเทศแม่ทิพย์ก็สิมีอยู่ เนี่ยจ้ะช่วงนี้มานี่ มะเขือเทศมานี่มานี่ แต่ว่ามันบ่ได้มีพันธุ์เดียวมันมีหลายสายพันธุ์จ้ะมีอยู่3หรือ4สายพันธุ์จ้ะเพื่อนๆมะเขือเทศนะ มีทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่จ้ะเนี่ย ใส่ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วล่ะจ้ะ เขากำลังเริ่มขึ้นกำลังเริ่มเปลี่ยนสีแม่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่า อยู่นี่มันก็ยังบ่ทันได้หายหนาวปานใดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ากลางคืนคันอากาศมันเย็นแฮงสิแม่จ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ก็ เปิด เครื่องทำความอุ่น เพราะว่าให้ในหมีมันอุ่นแม่จ้ะเพื่อนๆ ถ้า ย่านเขาตายเขาหยังสิแม่แบบ ถ้าบ่เป็นน้ำแข็งมันก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ ถ้าเป็นน้ำแข็งอ่ะย่านแบบว่า ตายจ้ะ ถ้าเป็นน้ำแข็งตายแน่นอนถ้าต้นเป็นน้ำแข็ง หรือข้างนอกมันเย็นแห้งแล้วมันก็จะเป็นน้ำแข็งสิแม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยแม่ทิพย์ก็แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะใส่ปุ๋ยมื้อนี้ใส่ปุ๋ย พริกจ้ะ ใส่ปุ๋ยขี้ม้าพริกบำรุงพริกจ้ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหาได้จ้ะเด้อ จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทิพย์นำแน่จ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ทิพย์ สำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย